สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับผมลุงพงษ์ทางช่องธนวัฒน์สตูดิโอกับรายการซากเบือยันเรือรบนะครับก็ไล่ท่านก็คงสงสัยนะครับว่าทำไม ชื่อรายการว่าซากเบือยันเรือรบ ก็ความหมายก็ตรงตัวอยู่แล้วคือซากเบือเล็กๆเรือรบก็เป็นเรือใหญ่นะครับเป็นของใหญ่ซากเบือยันเรือรบนั่นก็คือตั้งแต่เรื่องเล็ก จนไปถึงเรื่องใหญ่ หากว่าสิ่งที่น่าสนใจนี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเป็นเรื่องใหญ่โต ผมก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันหากว่ามีเวลานะครับทีนี้ในช่วงเวลานี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็น่าจะไม่พ้นเรื่องการเมืองเพราะว่าในวันที่14พฤษภาคม66นี้นะครับก็จะเป็นวันเลือกตั้งแล้วเราคนไทยเนี่ยนะครับก็ต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้เต็มที่นะครับ ผมขอรณรงค์เลยนะครับว่าให้ทุกท่านนะครับออกมาใช้เสียงใช้สิทธิ์กันให้มากๆนะครับ การที่เราจะมาชี้ให้ประเทศเรา เดินไปทางไหนเดินไปทางที่ดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะครับคงมี ตัวซ่อๆอยู่ในใจแล้วมี คนที่เราคิดว่าจะให้มาเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงมีตัวตนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะขอถามท่านผู้ชม นิดนึงครับว่าท่านเลือกคนแบบไหน ท่านเลือกคนรวย เลือกคนเก่ง เลือกคนที่เป็นนักธุรกิจใช่ไหม เลือกคนที่มีชื่อเสียงหรือว่านามสกุลดังๆ หรือว่าเลือกคนที่เคยมีอำนาจได้แบบนี้ใช่ไหมครับ อันนั้นก็คือน่าจะเป็นตัวเลือกใช่ไหมและก็ที่สำคัญก็คือเรื่องนโยบายต่างๆนะครับ นโยบายก็คือที่ผมเห็นมานะครับก็มีนโยบายหลักๆเลยนะนโยบายที่ว่าแจกเท่านั้นให้เท่านี้นะครับ แข่งขันกันตอนนี้แข่งขันกันเรื่องที่ว่า โชว์แจกกันนะครับ อันนี้ด้วยใช่ไหมครับที่ว่าเป็นตัวเลือกให้กับท่าน แต่ว่าท่านน่าจะลืมไปข้อนึงนะครับ ท่านอาจจะลืมคำว่า ผู้แทนที่ดีหรือว่าเป็นคนดีนั่นเองนะครับ คืออย่าเลือกแกว่าเขารวยอย่ามองแกว่า เขาดังมีชื่อเสียงนามสกุลนี้รู้จัก หรือเลือกเฉพาะคนที่เรารู้จักอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ คืออยากให้เลือก คนที่เขามีผลงาน มีความดีอยู่มั่งในตัวนะครับไม่ใช่ว่า รวยแต่ชัวเก่งแต่ชัวเก่งดีแล้วก็มีความสามารถ เนี่ยคนแบบนี้นะครับเรียกว่าคนพร้อม ถ้าพร้อมที่จะมาบริหารประเทศนะครับแต่ว่าในช่วงเวลานี้ไม่รู้มีไหมนะครับคนแบบนี้ คาดบางทีคาดความดีไปทุกอย่างก็จบแล้วนะครับซึ่งทีนี้ไล่ถันผมก็เชื่อว่า ไปลงเชื่อคำพูดนะครับ คือมันมีอยู่คำหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า คนโง่เนี่ยจะไปเชื่อคนจากคำพูดนะครับ แต่คนฉลาดเนี่ยเขาจะเชื่อคนจากการกระทำ อันนี้น่าจะชัดเจนนะครับผมยกตัวอย่างภาพผมเคยเห็นภาพนึงนะครับ มันจะมีกาตัวนึง กานี่คือสีดำใช่ไหมครับแล้วก็มันกำลัง ปากมัน ขาบลูกไก่อยู่หรือว่าลูกเจี๊ยบอยู่นะครับ ซึ่งทีนี้มีคนบอกว่ามีคนเขียนกำกับไว้บนภาพนั้นว่า กาตัวนี้สีขาวกินพืชนะครับ ท่านเห็นไหมครับว่าคำพูดหรือคำเขียนเนี้ย มันเขียนว่ากาตัวเนี้ยสีขาวกินพืช แต่การกระทำของกาตัวนั้นนะครับท่านเห็นไหมครับว่ามัน ตัวสีดำ และมันกาบลูกไก่อยู่ลูกไก่นี่ก็คือเป็นเนื้อเป็นสัตว์นะครับ นี่คือ ภาพที่ยกตัวอย่างเห็นชัดเจนนะครับว่า เราอย่าไปเชื่อคนแค่คำพูดนะครับเราต้องดูการกระทำของเขาด้วย นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคทีนี้ อย่างเช่นว่านโยบายที่เขาพูดหาเสียงกันตอนเวลานี้นะครับคือจะแจกเงินเท่านั้นเท่านี้ ไอ้โน่นไอ้นี่จะให้เท่านั้นจะให้เท่านี้ อันนี้นะครับผมคิดว่าเป็นนโยบายที่ไม่ยั่งยืนนะครับ เคยได้ยินคำนี้ด้วยว่านักการเมือง ยืนปลา พระราชายืนเบ็ดนะครับ นี่คือความหมาย ก็คือการให้ปลา ยกตัวอย่างตรงๆกันเลยนะครับการเอาปลามาให้เนี่ยให้ชาวบ้านแกงเนี่ย แกงในกินแค่มือเดียวหรือสูงสุดแค่สองมือใช่ไหมครับแต่วันหลัง เกิดว่าเขาไม่มาเอามาให้นะเนี่ยเราจะกินไร คำว่าพระราชาให้เบ็ดเนี่ยนะครับน่าจะเปรียบเทียบถึงในหลวงรอเก้านะครับ ท่านจะซ่อนตุกเรื่องราวทีนี้ในการยืนเบ็ดนี่ก็หมายถึง หยิบยืนวิชาความรู้ เพื่อที่จะเอาวิชาความรู้ตรงนั้นนะครับไปหาเงินไปหามาเพื่อที่จะได้กินนะครับ มันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนว่าประมาณนั้นนะครับ นี่คือ ข้อฝากไว้ด้วยนะครับในการเลือกตั้งรอบนี้นะครับอย่ามองแค่ว่าเรารู้จัก อย่ามองแค่ว่าคนคนนั้นรวย อย่ามองแค่ว่าเขาเก่ง อย่ามองแค่ว่าเขา มีความรู้อย่ามองแค่ว่าเขามีชื่อเสียงนามสกุลดัง แค่นี้ไม่พอนะครับผมอยากให้เติมคำว่า คนดี เข้าไปในตัวคนคนนั้นด้วยนะครับ หากว่าเขามีพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับเชื่อว่าประเทศไทยของเรานั้นนะครับจะเดินหน้าไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ นี่ก็คือคำว่าความดีคนดี อยากให้มีในตัวผู้นำประเทศด้วยนะครับทำไมถึงผมต้องมายืนพูดในป่าปาล์มแห่งนี้นะครับคือในช่วงเวลานี้ในช่วงปีนี้นะครับ ต้นปาล์มของผมเนี่ยไม่มีลูกเลยนะครับเนื่องจากว่าผมไม่มีตังค์ไปซื้อปุ๋ยเพราะปุ๋ยมันแพง อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการเมืองเหมือนกันนะอยากจะให้ ตัวแทนของเราหรือว่าผู้นำประเทศผู้บริหารประเทศเนี่ยให้มาแก้ไขถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปากท้องของคนรากหญ้าจริงๆนะครับเรื่องนี้ผมคิดว่าสำคัญมากเรื่องแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางเกษตรปัญหาจากปุ๋ยแพงอะไรแพงเนี่ยอยากจะให้แก้ไขตรงนี้ ไม่ใช่ว่าจะแจกเงินอย่างเดียวนะครับ แจกนั้นก็เป็นแก้ไขปัญหาได้ในช่วงระยะสั้นแต่ว่าถ้าพูดถึงระยะยาวเนี่ย มันต้องมาแก้ไขถึงเรื่องนี้นะครับแก้ไขถึงเรื่องปัญหาปากท้องจริงๆไม่ใช่เป็นนโยบายอะไรโชว์อะไรต่างเปเนี่ย คือปัญหานั้นมันแก้ไขปัญหาไม่อย่างยืนหรอกครับปาล์มในช่วงเวลานี้คาดคออากาศก็ร้อนนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับโอกาสต่อไปก็เจอกันไหมสำหรับผมลุงพงศ์วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ